อัปเดตสองข่าวดีของลูกสาวแห่งชาตินะคะ น้องแก้มศุภิสราสาวสวยจากจังหวัดสุโขทัยแชมป์หนึ่งร้อยสามสมัยไมค์หมดหนี้ค่ะ ข่าวดีแรกนะคะ น้องได้เล่น เอ็ม วี ของซันวงศธรนะคะ เป่าให้รักเสกให้หลงค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ก็รอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนได้เลยนะคะ รอชมความน่ารักนะคะ ในบทบาทของนางเอก เอ็ม วี นะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ยินดีกับน้องแก้มด้วยนะคะ โพสต์จาก Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ จะกี่มนต์คาถาก็ยอม ถ้าเอาหัวใจของเธอ มาครอบครองได้ อีกสองวันพบกับซิงเกิลใหม่ของซันวงศธร เป่าให้รักเสกให้หลง ติดตามรับฟังและรับชมพร้อมกัน Official เอ็ม วี พร้อมกันในวันอังคารที่ เก้า เมษายนเวลา เก้านาฬิกานะคะ ห้าสิบเก้า นาทีทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ เป่าให้รักเสกให้หลงซันวงซันวงศธรนะคะ แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนาะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็รอให้กำลังใจนะคะ วันที่ เก้า เก้าโมงนะคะ เก้าโมงห้าสิบเก้า นาทีนะคะ ฟังพร้อมกันทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวนะคะ เป่าให้รักเสกให้หลงค่ะ
จะเป่าให้รัก จะเสกให้หลง ให้เธอนั้นจง มั่นคงรักเพียงแต่ฉัน ก็เพราะฉันอยากจะมีเธอทุกวัน นานแค่ไหนไม่คิดจะตัดสัมพันธ์ ขอแค่เพียงได้มีเธออยู่ข้างฉัน อะไรก็ยอมหมดเพื่อรอยยิ้มนั้นของเธอ
แค่ฟัง teaser นะคะ ก็อยากดู เอ็ม วี แล้วก็อยากฟังให้จบเพลงเลย คิดเหมือนกันไหมคะแม่แม่ ข่าวดีที่สองของน้องแก้มศุภิสรานะคะ ที่ป้าเล็กแจ้งในวันนี้นะคะ ข่าวดีที่สองก็คือ แขกรับเชิญปริศนานะคะ ที่ยุ้งข้าวเขาโพสต์ไว้เนาะ เฉลยแล้วนะคะ ก็เป็นสาวสวยจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ศิลปินน้องใหม่ของค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ น้องแก้มศุภิสรานะคะ ยินดีกับน้องแก้มด้วยนะคะ ปรบมือดังๆเลยค่ะ โพสต์จาก Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ เปิดตัวแขกรับเชิญคนแรก น้องแก้มศุภิสรา สาวสวยเสียงดี เจ้าของแชมป์จากรายการไมค์หมดหนี้ขวัญใจของสามลิงนะคะ สามลิงนะคะ แม่ๆ มาร่วมเป็นแขกรับเชิญในแลคตาซอยภูมิใจเสนอไรอันซันฟอร์มคอนเสิร์ตเพจ เอ้ยไม่ใช่ เพลงสนุกมุกสนั่น โชว์อลังการแน่นอน โปรโมชั่นดีๆ วันนี้นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ วันสุดท้ายแล้วนะคะ แม่ๆ ใครที่ยังไม่ได้กดบัตรนะคะ กดบัตรได้เลยนะคะ นี่ตรงลิงก์นี่เลยนะคะ เข้าไปที่เพจ Facebook ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ แล้วกดลิงก์นะคะ หรือว่าจะกดเบอร์โทรก็ได้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เข้าไปที่เพจ Facebook ยุ้งข้าวนะคะ คอนเสิร์ตนะคะ คอนเสิร์ตเล็กแลคตาซอยนะคะ คอนเสิร์ตแลคตาซอย ภูมิใจเสนอไรอันซันฟอร์ม คอนเสิร์ต วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกา ณ โรงละคร เคแบงก์ สยามพิฆเนศชั้นเจ็ด สยามสแควร์วันนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็อย่าลืมนะคะ เข้าไป ชมนะคะ รายละเอียดใน เพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ในการลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของบัตรคอนเสิร์ตนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีมากๆนะคะ ของลูกสาวแห่งชาติน้องแก้มศุภิสรานะคะ สาวสวยจากจังหวัดสุโขทัย นอกจากจะสวยเก่งแล้วนะคะ จิตใจของน้องก็ยังงดงามเนาะ ในระหว่างการแข่งขันนะคะ น้องแก้มก็ได้ร่วมสมทบทุนให้กับผู้เข้าแข่งขันมากมายนะคะ น้องเป็นแชมป์ หนึ่งร้อยสาม สมัยนะคะ แต่สมทบทุนรวมกันแล้วเยอะมากๆนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์ เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องขอแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการนะคะ กับศิลปินน้องใหม่นะคะ ของค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด น้องแก้มศุภิสรา สาวสวยจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ แชมป์ไมค์หมดหนี้ หนึ่งร้อยสาม สมัยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ งานแรกของน้องแก้มนะคะ ก็เป็นงานใหญ่ทั้งสองงานเลย คอนเสิร์ตใหญ่นะคะ ของเป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตใหญ่ของสามหนุ่มนะคะ ไรอันซันฟอร์ม แล้วก็ เป็นนางเอก เอ็ม วี นะคะ เป่าให้รักเสกให้หลงของซันวงศธรค่ะ ยินดีด้วยนะคะ น้องแก้ม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์ จากเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอีกครั้งค่ะ